เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่สามสองหนึ่ง
ครับผมวันนี้เรามาสู่รายการตะเวนแดกโดย เอ็ม ที นะครับผม เราคือซุปเปอร์นะครับผม
ซุปเปอร์อะไรครับ
เข้าซุปเปอร์ที่เจริญกรุงยี่สิบเจ็ดนะครับผม
ครับไหนฮะซุปเปอร์
เออซุปเปอร์คือหมดเรียบร้อย เราถ่ายช้าไปนิดนึงนะครับผมรายการเรา
วันนี้มี
ต่อไปเราจะพาตะเวนแดกอ่า ลอดช่องแยกอ่า ลอดช่องแยกหมอมีครับเราไปลองลอดช่องลอดช่องแยกหมอมีกัน
แยกหมอมีนะครับ ครับ
นะครับผม
แล้วหมอสรุปหมอมีฮะ
หมอมีครับแยกหมอมีอยู่ด้านนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองกัน
หมอหมอมี สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย สีสามเหลี่ยม
โอ้ย
สามเหลี่ยมกลางครับผมรสหวาน
พูดอะไรมั่งครับอร่อยไหมครับวันนี้ข้าวซุปเปอร์ แดกหมดแล้วนะแต่เหลือของผมนะฮะในผู้ร่วมทริปนะฮะฝั่งนู้นนะฮะ กูไม่ถ่ายหน้ากู โอเคเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอคลิปลอดช่องอะไรนะ
แยกหมอมีครับ
แยกหมอมีครับโอเคครับ ปั๊ปปี้พาแดกนะฮะ